เป็นคนดังนี่พี่อูม
ไปค่ะทุกคนมื้อนี้อยู่กันที่ไร่จิตภักดี mission ก็คือ หุงข้าว นึ่งข้าวคันนึ่งบ่สุกก็คือ ทีมงานทั้งหมดก็จะได้กินข้าวไม่สุก แล้วนี่ไม่เคยหุงข้าวเหนียวเลย มันจะเป็นเรื่องยากอะไรวะ ปูนาพี่จะไปลมเอายาลมมาเลย ทีมคืออะไรนะ ถ้ากับข้าวยังไม่เสร็จ
อ่ะ
ไม่มีใครได้กินข้าว
แล้วเราอ่ะ
Don't worry เราก็เลยกินนี่แทนเอ้ย
อะไรอ่ะผงวิเศษเหรอ
ผมพิเศษครับ
โอ้ย เอ้ย สรุปตกไปนู่นนั่น
ถือ
อืม
อีแม่ได้แล้วบ่เนี่ย พี่จะเอาไว้ปูนา จับดู นิ่มแล้วนะ ได้แล้วแหละเห็นแม่ทำแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม ไอ้ เป็นยังไงแม่
เขาคือแซ่บแต่มื้อนี้
มันก็อยู่แล้วอะ มันก็แบบ
มันบ่คือเจ้าของหนึ่งกินตัวนี่
เป็นบอ
แซ่บกลัวตัวนี้โอ้คักคักคัก้
โอ ย
แรงหนึ่งอีกแน่เด้อ
ฮะ
แรงหนึ่งอีกแน่เด้อ
โอ้ยแม่ ไม่อยากหนึ่งเขาแสบเลย
มันแซ่บเนาะ